เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของ กรณีที่สส นายไมเคิล อาร์เทอร์เนอร์สสของสหรัฐอเมริกาจากรัฐโอไฮโอสังกัดพรรค รีพับลิกัน ตำแหน่งเป็นสมาชิกกรรมาธิการการทหารและประธานคณะอนุ กรรมาธิการด้านกองกำลังยุทธวิธีภาคพื้นอากาศและภาคพื้นดิน ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐส่งหนังสือ ลงวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงประธานาธิบดีบารักโอบามาถึงความกังวลเป็นถึงความกังวลเป็นอย่างยิ่ง ในเรื่องเสถียรภาพของประชาธิปไตยในทั่วภูมิภาค โดยก็มีการห่วง แม้สถานการณ์โดยเฉพาะ เรื่องประชาธิปไตยในประเทศไทย ล่าสุดคุณอภิสิทธิ์เอง ก็ออกมา ให้ข่าวว่าขณะนี้รัฐบาลใช้วิธีการดึงต่างชาติเข้ามาปกป้อง โดยมีการทำเป็นกระบวนการ และเริ่มมีการล็อบบี้สื่อต่างประเทศแม้กระทั่งสภาของสหรัฐอเมริกา จากสถานการณ์ที่ลุกลามขณะนี้ทำให้รัฐบาลต้องพึ่งพาต่างประเทศ และเชื่อว่าต่างประเทศ จะต้องได้มุมมองที่ครบถ้วน นี่คือนายอภิสิทธิ์กำลังกล่าวหารัฐบาลว่ามีการล็อบบี้สส สหรัฐอเมริกา รวมถึงล็อบบี้สื่อต่างประเทศ ซึ่งเรื่องนี้ผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงหรอกครับแล้วการให้สัมภาษณ์ของอดีตผู้นำประเทศซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในขณะนี้ มองว่าเป็นการดูถูก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของสหรัฐอเมริกาเขาอีกรวมทั้งสื่อต่างประเทศว่าเป็นการล็อบบี้ได้ ไม่มีหรอกครับ นี่คือการลักษณะที่ การออกมาให้ข่าวเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมือง แล้วทำให้ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยเสียหายนะครับคนที่เป็น หัวหน้าพรรคการเมืองถึงจะไม่ลงเลือกตั้งเนี่ย หรือบอยคอตการเลือกตั้ง แต่มุมมองขณะนี้ที่ ต่างประเทศ ไม่ว่าอเมริกาไม่ว่ายุโรปไม่ว่าในเอเชียด้วยกันเนี่ยเขาอยากเห็นการเลือกตั้ง อยากเห็นการแก้ปัญหาโดยไปฟังเสียงประชาชนโดยเฉพาะ อยากให้มีการเลือกตั้งในประเทศไทยและเขาไม่ต้องการให้มีการรัฐประหารหรือต้องการให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เป็นบทบาท ของนานาชาตินะครับว่าวันนี้เราเองไม่ได้อยู่ คนเดียวในโลกนี้นะครับ เราก็อยู่ในสังคมของโลก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ย เป็นลักษณะที่ ผมมองว่าไม่สร้างสรรค์ และที่สำคัญเป็นการกระทบ ต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศรวมถึงเป็นการที่ ทำให้สื่อต่างประเทศเนี่ย ถูกกล่าวหาว่าล็อบบี้ได้นั้นเป็นสิ่งที่ผมมองว่า ขาดวุฒิภาวะน่าจะขาดวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำนะครับ เป็นเรื่องแปลกครับ ที่คนอย่างกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ย นอกจากบอยคอตการเลือกตั้งมาสองครั้งแล้ว การที่มีสสเขาแสดงความเห็นเรื่องประชาธิปไตยของอเมริการวมทั้งสื่อมาติดตามข่าวสาร การชุมนุมหรือการเลือกตั้งในประเทศไทยก็เป็นเรื่องปกติ แต่วันนี้มองว่ารัฐบาลล็อบบี้ เป็นสิ่งที่ ผมมองว่า วันนี้คุณอภิสิทธิ์มองเป็นการเมืองหมดนะครับ เป็นการคิดที่คับแคบและที่สำคัญ ผมคิดไม่ถึงว่าแกจะคิดอย่างนี้นะครับ